ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับการติดตั้งเครื่องเล่น Android ของ Toyota Yaris คันนี้นะครับมันก็จะเป็นเครื่องเล่นเดิมนะครับ ส่วน ตัวใหม่ก็จะเป็นจอ เก้า นิ้วนะครับ ผมสามารถดู YouTube ดู Map นะครับ แล้วก็เป็นสเปค ROM สอง RAM สามสิบสอง นะครับ นี้นะครับ โอเคนะครับก็จะเป็นจอ เก้า นิ้วหน้ากากของรุ่นนะครับ ก็ทำการทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับโอเค มันก็จะเป็นหน้าจอ ประมาณนี้นะครับ รองรับในเรื่องของ Netflix นะครับ Apple CarPlay Android ไร้สายนะครับ สามารถเปลี่ยนทีมได้นะครับ โอเคนะครับ ฟังเสียงได้นะครับ เสียงก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับจอเก้านิ้วนะครับ นะครับหน้ากากของรุ่นนะครับ เข้ารูปสวยงามนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากทำการติดตั้งเครื่องเล่น Android ที่รองรับนะครับในเรื่องของ YouTube Map นะครับ ว่า Apple CarPlay Android ไร้สาย Netflix นะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ครับ
Now here we stand with all that we're worth. I've been through the pain and been dragged through the dirt. Whatever they tell you, we're bigger than words. I've been where you're standing, I know how it hurts. Let this be your song now and this be your day. We stand together, then we'll be okay. 'Cause we're survivors, we're making it work. Expecting the best when they hope.
ครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ Toyota Yaris นะครับมาทำการติดตั้งเครื่องเล่น Android นะครับ ก็ของเดิมจะเป็นหน้าวิทยุธรรมดา นะครับเดี๋ยวผมทำการเช็คเสียงก่อนนะครับ
นี่นี่ไม่ต้องกังวลไป เรามีตัวช่วยดีๆ มาแนะนำ
โอเคตัวนี้น่าจะเป็นจอเก้า
Heyday Property Management บริการปิดหนี้รวมหนี้สินเชื่อสำหรับพนักงานประจำยื่นกู้กับธนาคารโดยตรง
นิ้วนะครับ โอเคนะครับจะเป็นตัวเก่านะครับ
ถูกกฎหมายตรวจสอบได้
ประมาณนี้นะครับ
นอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆอีก อาทิ รับขายฟาร์มฝากขาย
โอเคนะครับ
รับซื้อบ้านคอนโดมือสองและปล่อยเช่าโซนระยองชลบุรี
ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าวิทยุธรรมดานะไม่สามารถดู
ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทร
อ่า
ศูนย์หกสามเก้าสองแปดเก้าหนึ่งเก้าสี่ออฟฟิศเปิดบริการทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง
YouTube ดู map ได้นะครับมันก็จะทำการอัปเกรดนะครับสามารถดู YouTube อ่าสามารถรองรับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับเครื่องเล่น
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
อ่า Android นะครับ Apple CarPlay Android ไร้สายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการติดตั้งกันครับ